การเมืองในประเทศไทยเรียกได้ว่าร้อนระอุเป็นอย่างมาก มีการเรียกร้องประชาธิปไตยที่ได้ยินมากันอย่างหนาหู ยังมีแร็ปเปอร์สายการเมืองอย่าง Liberate P ศิลปินเพลงประเทศกูมี ที่ทำเพลงแร็ปสะท้อนสังคมผ่านบทเพลง แล้วจุดเริ่มต้นของ Liberate P กับการเมืองจะเป็นอย่างไร ไปดูกันเลย Liberate P ถือเป็นแร็ปเปอร์สายการเมืองที่ทำเพลงสะท้อนสังคมผ่านบทเพลงมาเป็นเวลานานมาก มีเพลงเป็นที่รู้จักมากมายทั้งเพลงประเทศกูมี ที่พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศ ออกซิเจนที่เล่าถึงเหตุการณ์ 6 ตุลา เพลง Wonderland ที่เสียดสีถึงสถานการณ์ในประเทศที่มีการทำรัฐประหาร หรือ capitalism ที่พูดถึงชนชั้นที่ไม่เท่าเทียมกัน Liberate P หรือนัท ณัฐพงษ์ศรีม่วง ได้เล่าผ่านบทสัมภาษณ์ว่าจุดเริ่มต้นของแร็ปเปอร์สายการเมืองมาได้อย่างไร Liberate P ก็ได้ตอบว่าชื่อ Liberate P มันเริ่มขึ้นมาจากตอนที่เราทำเพลงแรกๆ อยากใช้ชื่อเกี่ยวกับอิสรภาพ แต่ตอนเด็กๆเราคิดว่าคำว่า Freedom มันไม่เท่ เราเลยไปหาคำอื่น ได้คำว่า Liberate ขึ้นมา ตอนนั้นยังไม่เข้าใจภาษาอังกฤษ จึงไป search อีกคำเจอคำว่า people แปลว่าผู้คน ก็ย่อให้กลายเป็น P ก็เลยกลายเป็น Liberate P ผมทำเพลงมาตั้งแต่ประมาณ 11-12 ตั้งแต่อยู่ม.5 เริ่มทำเพลงเพราะว่าเราฟังมาก่อน ฟังพวกแรปเปอร์ใต้ดิน หลังจากนั้นเราก็ไปดู community ทั้งสยามฮิปฮอป พอเราเข้าไปอยู่ตรงนั้นเราก็ได้เจอคนที่ชอบแบบเดียวกับเรา จึงเกิดแรงบันดาลใจที่อยากทำเพลงขึ้นมาบ้าง ซึ่งก่อนหน้านี้มันเริ่มจาก Text Battle ที่พิมพ์ด่ากัน พอเขามีการจัด Audio Battle เราก็ไปร่วมตรงนั้น และได้ทำเพลงที่มีการอัดเสียงครั้งแรกตอนประมาณปี 2006-2007 พอมาถึงช่วงลงแข่ง Rap is Now Season 1 เริ่มมีคนติดตามเราเยอะขึ้น เราคิดว่าช่วงนี้แหละที่น่าจะพูด โดยก่อนหน้านี้มันมีเพลงของหลายคนที่พูดถึงการเมือง แต่ในแง่ของเรา เราทำเพลงออกมาโดยไม่คิดว่าจะมีคนฟังหรือคนเข้าใจอะไรมากนัก แต่เราคิดว่าถ้าเราทำอย่างน้อยก็เป็นการแสดงว่าตรงนี้มันมีปัญหาอยู่ แล้วฮิปฮอปใต้ดินกับการทำเพลงด้วยตัวเองล่ะ Liberate P ก็ได้ตอบว่า ในการแต่งแรปผมเป็นคนแต่งเพลงนาน นานมากเลย บางเพลงใช้เวลาเกือบครึ่งปี บางเพลงมันก็เร็วมีหลายๆอย่าง บางทีผมอาจจะมีความรู้สึกมาก เขียนเขียนไปก็เสร็จเลย บางเพลงก็อาจต้องใช้เวลากองหน่อย ต้องเช็คสถานการณ์อะไรด้วย ถ้ากรณีที่เป็นเพลงการเมืองจริงๆ การจะทำเพลงมันง่ายนะ เราแค่มีอุปกรณ์อัด และเราอาจจะซื้อ beat มา หรือใน culture ของฮิปฮอปมันก็มี mixtape ที่เอา beat เปล่ามาลงเพลงแรปไป ซึ่งเขาก็ทำกันเยอะทั้งต่างประเทศและในไทย จะบอกว่ายากมันก็ยากที่เราจะฝึกฝนเหมือนคนหัดเล่นกีตาร์ การปล่อยเพลงใต้ดินไทยมันยากก่อนช่วงที่จะมี Rap is Now ช่วงนั้นปล่อยเพลงมาคือหลักร้อยวิว ขึ้นพันก็ดีใจแล้ว พอมีกระแสขึ้นมามันก็เริ่มกระจายเร็วขึ้น เริ่มเป็นหลักหมื่นหลักแสนแล้วเหมือนกัน แล้วฮิปฮอปกับการเมืองล่ะ ไปกันได้อย่างไร Liberate P ก็ได้ตอบว่า เหตุผลที่ต้องแรปเรื่องการเมือง เพราะต้องการสะท้อนแง่มุมในสังคมให้คนฟัง และเพื่อตอกย้ำความสำคัญของปัญหาที่กำลังเกิดขึ้น ด้วยความที่เป็น culture ของเพลงแรปที่พูดอะไรที่ขบถ หรือว่าสิ่งที่ศิลปินหรือนักร้องอยากจะพูด พอมาช่วงหลังเราเริ่มรู้สึกว่ามีคนตามเรามากขึ้น เราจึงอยากจะพูดเรื่องการเมืองบ้าง เพราะคิดว่าเป็นอีกทางหนึ่งที่คนจะตามเพลงการเมืองแบบนี้จริงๆ ในไทยก็มีเพลงแนวนี้เยอะ แต่เราอาจจะต่างจากเขาตรงที่ว่าเราพูดในแง่อีกแง่หนึ่งที่มันมากกว่าการด่ารัฐบาลหรือด่าตำรวจ เราจะพูดแนวสะท้อนของปัญหาว่าสังคมมันมีปัญหาจริงๆนะ ในสังคมในบ้านเมืองเรา มันมีคนโดนจับโดนยิงตาย มันเป็นเรื่องที่อยากพูดอะไรตรงนี้บ้าง และสนใจในเรื่องการเมืองมาได้ยังไง Liberate P ก็ได้ตอบว่าเราสนใจการเมืองติดตามมาตั้งแต่มัธยม ชอบดูข่าวการเมือง ก่อนหน้านี้เราชอบประวัติศาสตร์พวก 14 ตุลา ก็ไปตามหาอ่าน เราว่านักศึกษาพวกนั้นดูเท่ เราก็เลยตามมาเรื่อยๆ จนถึงตอนปี 2549 รัฐประหารทักษิณ มันเหมือนเหตุการณ์เก่าๆที่เคยเกิดขึ้น เราคิดว่าต้องมีคนลุกฮือออกมาแน่นอน ปรากฏว่า 2549 มันเงียบ เงียบยังไม่พอ ยังมีคนไปยื่นดอกไม้ให้ เรามองว่าแบบนี้มันอะไรกันวะเนี่ย มันเหมือนอกหักจากคนชนชั้นกลางของประเทศนิดหน่อย ว่าทำไมกลายเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นในปี 2553 มันก็เริ่มมีความขัดแย้งหนักลงไปอีก มีการเชียร์กันไม่ให้พอ ยังใช้ทำลายอีกฝั่งหนึ่ง เราเลยรู้สึกว่าต้องพูดอะไรออกมาบ้าง แต่ว่าในตอนนั้นเรายังไม่มีเสียงที่จะพอทำให้ไปไกล ให้คนฟังจำนวนเยอะ แต่ในสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันทำให้หลายคนมองว่าการพูดหรือการวิจารณ์เรื่องการเมืองนั้นสุ่มเสี่ยงและไม่ปลอดภัย และไม่ใช่ประเด็นที่จะเปิดกว้างในการสนทนา แต่ Liberate P ไม่ใช่แค่กล้าพูด แต่ยังทำเรื่องนี้ออกมาเป็นเพลงสู่สาธารณะอีกด้วย ด้วยความคิดที่ว่าอย่างน้อยเพลงก็น่าจะทำให้คนตื่นตัวมากขึ้น แล้วเป้าหมายของการแรปเรื่องการเมืองล่ะ คิดอย่างไรบ้าง Liberate P ก็ได้ตอบว่า ผมว่าเพลงของผมมันอาจไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรได้มาก แต่ผมว่ามันจะมีคนฟังแล้วรู้สึกว่ามันมีบางอย่างไม่ยุติธรรมจริงๆ ซึ่งเขาอาจจะไปต่อยอดส่วนตัวของเขาได้ ผมก็ไม่ได้ประเมินว่าพอปล่อยเพลงออกไปแล้วต้องมีคนฟังเราต้องเชื่อเราทันที แต่ผมว่าอย่างน้อยๆ เขาก็น่าจะตื่นตัวเก็บไปคิด หรือไปตามสิ่งที่เราพูดมากขึ้น คือมันอาจจะไม่ได้มือเปล่าขนาดนั้น ผมมีเป้าหมายว่าเพลงทุกเพลงของผมที่ทำเกี่ยวกับการเมือง ผมต้องสื่อไปถึงชนชั้นกลางว่าประเทศเรามีปัญหานะ เรากำลังปล่อยให้คนติดคุกโดยไม่ได้ทำอะไรผิด เขาแค่ออกมาพูด ผมต้องการให้คนตื่นตัวมากกว่าออกมาด่ารัฐบาลเพื่อความสะใจ ที่มันไม่ได้อะไรกลับมาเลย ผมอยากจะให้เปลี่ยนความคิด หรือตื่นตัวมากกว่าทำให้เพลงมันดัง เมื่อเป็นเรื่องการเมืองหลายคนอาจจะมีความหวาดกลัว และอยากหลีกเลี่ยงที่จะพูดในเรื่องที่ผู้คนยังคิดเห็นแตกต่าง หากแต่ Liberate P กลับเชื่อว่าการพูดเรื่องเช่นนี้คือสิ่งสำคัญ และจำเป็นในยุคสมัยปัจจุบัน จริงๆ ผมว่าไม่มีสังคมการเมืองที่ดีนะ แต่มันต้องเป็นอะไรที่เราสามารถพูดในสิ่งที่ไม่ผิดกฎหมายได้ เราสามารถใช้สิทธิความชอบธรรมของประชาชน ซึ่งตรงนี้มันหายไปเรื่อยๆ จากที่เราเคยได้100ถูกถอยออกมา 80 70 60 ลดลงเรื่อยๆ ซึ่งถ้ายังมีคนเงียบมันก็ยิ่งลดลงเรื่อยๆ จำนวนผู้คนพูดก็น้อยลงเรื่อยๆ คนที่พูดก็จะน้อยลงกลายเป็นเป้า ก็ยิ่งถูกจำกัดเข้าไปอีก ในช่วงเวลาเดียวกันยังได้ทำโปรเจกต์ของฝั่งสายแรปเปอร์ที่มีชื่อว่า RAP AGAIN DICTATORSHIP ที่ร่วมกับเพื่อนแรปเปอร์บน Facebook เพื่อขยายขอบเขตของการสื่อสารไปยังโลกออนไลน์ มันเป็นโปรเจกต์ที่เราคิดว่าแรปมันเป็นกระแสขึ้นมา และในกระแสหลักของแรปไม่ได้มีใครทำตรงนี้เท่าไหร่ ทั้งส่วนของใต้ดินเอง มันไม่ได้มีข้อจำกัดหรือเรื่องสัญญา หรือภาพลักษณ์ต่ออาชีพการงานมากนัก ต้องเท้าความก่อนว่าโดยทั่วไปตัวเพลงแรปกับฮิปฮอปเองอ่ะมันจะเป็นแนวเพลงที่เรียบง่ายตรงไปตรงมาและติดดินอยู่แล้วคือคุณสามารถหยิบไมค์ขึ้นมาร้องได้เลยโดยไม่จำเป็นว่าต้องเป็นศิลปินหรือมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรมากนัก ผมมองว่าตรงนี้มันพูดได้เลยอยากจะสร้างพื้นที่ให้คนทั่วๆไปสามารถแสดงความคิดเห็นสามารถแสดงออกทางด้านสังคมการเมืองผ่านเพลงแรปฮิปฮอปใต้ดินได้โดยพยายามสื่อสารกับคนบวกกับกระแสที่มันเป็นช่วงนี้ เราได้แรงบันดาลใจมาจากพวกเพลงเก่าๆที่อาจจะไม่ใช่เพลงแรปแต่เขาผลักดันสังคมขับเคลื่อนสังคมได้เราเลยมองว่าในส่วนของแรปมันน่าจะผลักดันสังคมได้ไม่มากก็น้อยนั่นเองเราเลยอยากให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นความเชื่อทางด้านการเมืองหรือมีจุดยืนแบบไหนถ้าหากคุณคิดว่าประเทศเรากำลังมีปัญหาและอยากจะพูดมันออกมา ได้ใช้ช่องทางในพื้นที่เพจ RAP AGAIN DICTATORSHIP ซึ่งเป็นโปรเจกต์ระยะยาวที่เราจะทำจนกว่าจะมีการเลือกตั้ง และในสัมภาษณ์ก็ได้ถาม Liberate P ว่า แล้วจะสู้ได้ไหมถ้าต้อง battle กับท่านนายก Liberate P ก็ได้ตอบว่าไม่น่าจะสู้ได้เพราะเขามีปืนมีอำนาจและมีกฎหมายเขามีทุกอย่างเลยผมมองว่าผมอาจจะไม่สู้ตรงนี้ได้เลย ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของ Liberate P ในเรื่องการเมืองและฮิปฮอปวัฒนธรรมสะท้อนของสังคมอยู่แล้วยิ่งแรปเป็นการสะท้อนสังคมผ่านบทเพลง และในต่างประเทศก็มีให้เห็นกันอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นทำเพลงที่พูดถึงประเทศซึ่งเป็นศิลปะไม่มีถูกผิด Liberate P เป็นหนึ่งแร็ปเปอร์สายการเมืองที่น่าจับตามอง และผมขอให้ประเทศกลับมาสู่ความสงบอีกครั้ง และเพื่อนๆคิดว่าใครเป็นแร็ปเปอร์สายการเมืองที่ชอบที่สุดก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับแร็ปเปอร์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม สำหรับวันนี้ News Rapper และผมบิ๊กก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้สวัสดีครับ